นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ แสดงว่าคุณดึงดูดสิ่งนี้เข้าสู่ชีวิต หรือชีวิตของคุณมีดวงชะตาแบบนี้ ถึงได้เจอคลิปนี้ ต้องบอกเลยช่วงที่ผ่านมาดูเครียดเนาะดูเครียดนะ ต้องบอกเลยโดดเด่นมากในเรื่องของความรักนะคะ ในช่วง ก่อนหน้านี้นะดูเหมือนความรักของคุณมีปัญหาอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกัน ถ้าโสดอยู่อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อย work ไปนะหรือถ้าสถานะไม่ชัดเจนอาจจะมีปัญหาคลุมเครือ อาจจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องก็ได้นะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง มีความสัมพันธ์ที่ ลึกลับซับซ้อน มีอะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจนะหรือถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันอยู่แต่ทะเลาะเบาะแว้งกันงอนๆกันอยู่ก็ต้องบอกเลยความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมา อาจจะทะเลาะกันบ่อยหรือขัดหูขัดตาขัดใจกันมากเหลือเกินนะจนทำให้เกิดความเครียดในเรื่องของความรักเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์ 25-31 ธันวาคม 2566 ต้องบอกเลยว่าจะเป็นเรื่องความรักที่สมหวัง ถ้าโสดอยู่สัปดาห์นี้คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ คนที่ใช่อ่ะ คนที่จะนำพาชีวิตของคุณให้สดใสกว่าเดิมนะหรือเป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้ว่าพอคุณโดดเด่นขึ้นมีคนเข้ามาสนใจคุณมากขึ้น คนเก่าๆอาจจะมาขอคืนดีนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจน ทะเลาะกันก็ดีงอนกันก็ดี หรืออะไรต่างๆ ก็ดี ดูเหมือนกับว่าปัญหาทั้งสิ้นนี้จะจบสิ้นแล้วจ้า สิ้นปีนี้ 25-31 ธันวาคม 2566 เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นไปได้เลยคือความชัดเจนในความรัก มีโอกาสว่าความรักจะชัดเจน มีโอกาสถ้าเกิดว่าคบกันอยู่คุยกันอยู่ มีโอกาสว่าเขาจะแต่งอ่ะขอแต่งงานแบบปุบปับฉับพลัน มีโอกาสว่าจะมีการมั่นหมายหรือมีงานแต่งงานแบบปุบปับฉับพลันหรือมีการ plan กันหรือคุยกัน หรือคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ว่าจะขอแต่งงาน มีโอกาสเหลือเกินว่า ในช่วงสัปดาห์ 25-31 ธันวาคม 2566 จะมีเซอร์ไพรส์ดีๆ ในเรื่องของความรัก ให้ชีวิตของคุณรู้สึกสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ แสดงว่าคุณดึงดูดสิ่งนี้เข้าสู่ชีวิต หรือชีวิตของคุณมีดวงชะตาแบบนี้ ถึงได้เจอคลิปนี้นะ เป็นไปได้เหลือเกินว่า พลังงานความรักของคุณในช่วงท้ายปีส่งท้ายปีนะ 25-31 ธันวาคม 2566 จะเป็นจุดที่ดวงชะตาชีวิตในเรื่องของความรักเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดี หลังจากไม่สบายใจหรือว่าอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกันเท่าไหร่นะในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ตั้งแต่สิ้นปีเป็นต้นไปไปจนถึงปี 67 มีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีสิ่งดีๆ มีความสมหวังนะมีความสำเร็จนะแล้วก็มีความสุขกาย มีความสบายใจ มีความรู้สึกอบอุ่นหัวใจ มีความรู้สึกหวานชื่นในหัวใจ ในเรื่องความรักเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ใครรักทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้บอกออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ Congratulations.